สวัสดีครับ เราสาขาเทคโนโลยีการศึกษา เราจะมาแนะนำขั้นตอนการเก็บและบำรุงรักษาอุปกรณ์ ลองไปรับชมกันเลยครับ
โดยขั้นตอนแรกเราจะเริ่มจากการปรับ volume ทุกอย่างกลับไปเป็นที่ศูนย์นะครับ หลังจากนั้นให้ปิดปุ่ม power ทั้ง mixer และ wireless receiver นะครับ ต่อไปให้ถอดสาย เอ็กซ์ แอล อาร์ และสาย power ออกจาก wireless receiver และ mixer นะครับ หลังจากถอดสายทั้งหมดออกจาก wireless receiver แล้วให้พับเก็บเสารับสัญญาณเก็บให้เรียบร้อยครับ ต่อมาจะเป็นการเก็บลำโพงนะครับ ให้ถอดสาย phone หกจุดสาม ออกจากตัวลำโพง หลังจากนั้นให้ถอดลำโพงออกจากขาตั้งลำโพง และพับเก็บขาตั้งลำโพงให้เรียบร้อย จากนั้นมาเก็บสายลำโพงและสายเชื่อมต่อต่างๆ ให้เป็นระเบียบเรียบร้อย เพื่อที่จะนำไปใช้ในครั้งต่อไปได้สะดวก ต่อไปให้นำผ้าแห้งมาเช็ดมิกเซอร์และ Wireless Receiver ให้สะอาด ต่อไปเก็บไมค์ Wireless และ Wireless Receiver ใส่กระเป๋าให้เรียบร้อย เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ